สวัสดีค่ะ หวยลาวนะคะ สูตรแนวทางหวยลาวชุดวิเคราะห์ตัวเลขนะคะ ในรอบวันที่ 28 เดือนกันยา 2563 นะคะ สำหรับตัวเลขในรอบนี้นะคะ เป็นชุดสรุปเนาะสำหรับตัวเลขในรอบนี้สรุปออกมานะคะ ก็จะเป็นตัวเลข 9 นะคะ 8 5 6 และ 2 นะคะ 9 8 5 6 และ 2 งวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วเนาะ ตัวเลขของเราจะให้เป็นชุดนี้นะคะ วันที่ 24 ตัวเลขเป็นชุดนี้นะ ตัวเลขที่เข้านะคะ ในรอบที่แล้ว นะคะ ออกมาเป็น 5062 นะ 5062 เลขเด่นที่เข้าก็จะมีเลข 5 นะคะ เลข 5 เลขเดียวนะคะ ดูเลข 5 เลขเดียวเนาะ 2 ตัวบนล่างก็จะเป็น 50 และ 62 50 ไม่มีนะคะ 62 ก็ไม่มีเหมือนกัน 3 ตัว 3 ตัวตรงโต๊ดก็ไม่เข้านะคะ 3 ตัว 4 ตัวก็ไม่เข้า สำหรับวันที่ 24 เดือนกันยานะคะ ตัวเลขที่คำนวณในรอบที่แล้วจะเข้าไปแค่เลขเด่นเลข 5 ตัวเดียวนะคะ ในรอบนั้นเนาะ มีเข้าไปตัวเดียวนะคะ วันที่ 24 มาดูของวันที่ 28 นะคะ วันที่ 28 ในรอบนี้นะคะ ตัวเลขที่เราให้นะก็จะเป็นเลข 9 8 5 6 2 อันนี้คือเลขเด่นที่เราคัดมาให้แล้วนะ ก็สำหรับ 2 ตัวนะคะ จับคู่ 2 ตัวเด่นบนล่างในรอบนี้ก็จะมีตัวเลข 29 นะคะ 89 56 นะคะ 28 68 25 69 85 นะคะ 73 และ 42 10 ชุดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเน้นทีหลังเนาะสำหรับ 3 ตัวตรงโต๊ดมาต่อกันที่ 3 ตัวตรงโต๊ดนะคะ ในรอบนี้ 658 นะคะ 629 952 และ 268 นะคะ 3 ตัวตรงโต๊ดมีทั้งหมด 4 ชุดนะคะ อันนี้คือคัดเรียบร้อยแล้วเนาะ คัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ 4 ตัวฝากไว้ 2 ชุดนะคะ 9 6 5 8 และ 7 6 2 9 นะคะ 4 ชุด ชุด 4 ตัว ชุด 4 ตัว ชุดใหญ่เนาะ ก็จะฝากไว้ 2 ชุดนะคะ 9 6 5 8 และ 7 6 2 9 นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณสถิติย้อนหลังทั้งหมดนะคะ เป็นตัวเลขจากการคำนวณเนาะ สำหรับตัวเลขนะคะที่เราจะเน้นในรอบนี้นะ ตัวเลขขอเน้นเพิ่มเติมนะคะในรอบนี้ ตัวเลขที่แอดจะเน้นนะคะ ก็จะเป็นตัวเลข 9 นะคะ 9 เด่นนะคะ 9 เยอะนะคะ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นเลข 5 นะคะ มี 9 กับ 5 นะ ส่วนตัวอื่นก็จะเป็นเลขรองนะ ก็จะเป็น 2 8 6 2 8 6 เป็นเลขรองนะคะ เลขเด่น 9 และ 5 สำหรับใครที่ไม่ชอบตัวที่มาซ้ำนะ ตัวที่ซ้ำของงวดที่แล้ว ซ้ำของงวดที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวเลข มี 2 6 5 เลยนะคะ 3 ตัวเลยนะ อันนี้คือตัวเลขซ้ำนะ อันนี้คือซ้ำ ถ้าใครไม่ชอบตัดออกได้เลยนะคะ ถ้าตัดออกก็จะเหลือแค่ 2 ตัวก็คือ 9 และ 8 เนาะ ก็จะเหลือชุดน้อยลงนะคะ สำหรับใครที่ยังตามอยู่นะคะ ตัวเลขที่ซ้ำเนาะ ก็เป็นการคำนวณนะคะ ตัวเลขก็ออกแล้วก็ออกอีกได้นะคะ เพราะว่าเคยมีของงวดวันที่ 17 เนาะ วันที่ 17 ออก 138 นะคะ วันที่ 17 138 พอวันที่ 21 ก็มี 138 ติดมาเหมือนกันนะคะ มี 138 ติดมาซ้ำเหมือนกัน แล้วก็รองมาก็จะเป็น ไม่ใช่รองสิ งวดต่อมานะคะ วันที่ 23 เดือน 9 ก็จะมี 138 มาอีกนะคะ เห็นไหม เดี๋ยวนะ อันนี้คือหยิบยกมาให้ดูเนาะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นวันที่ 17 138 นะ งวดต่อมา วันที่ 21 ก็มี 138 ติดมาเห็นไหมคะ พองวดวันที่ 13 3 งวดติดเลยนะ 138 มาอีกแล้วเห็นไหม ตัวเลขนะคะเป็นไปได้หมดเนาะ ตัวเลขออกมาแล้วก็ออกซ้ำออกอีกได้นะคะ ก็สำหรับใครที่ไม่ชอบปล่อยผ่านนะคะ ตัดออกได้เลย แต่ส่วนใครที่ดูได้หมดเนาะ เป็นตัวเลขนะคะ ก็ถ้าใครไม่ติดตรงที่ว่าเป็นเลขซ้ำนะคะ ก็จับชุดได้เลยเนาะ สำหรับในรอบนี้นะคะ เลขที่จะเน้นเพิ่มเติมนะคะ เน้นเพิ่มเติม 95 เด่นนะคะ 95 เด่นนะ ก็จะมี 89 นะคะ 56 69 และ 29 นะคะ 29 89 56 และ 69 จาก 10 นะคะ เหลือ 4 นะ ชุดที่เราเน้นเพิ่มเติมให้สำหรับใครที่ไม่ชอบปล่อยผ่านนะคะ ดูชุดอื่นได้นะ 3 ตัวตรงโต๊ดนะคะ 3 ตัวตรงโต๊ด 9 และ 5 ก็จะมีชุดนี้นะ 952 นะคะ ชุดเดียวนะคะ ส่วน 4 ตัว 4 ตัว ไม่เน้นนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะเนาะ จะมีตัวเลขประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะคะสำหรับงวดวันที่ 28 นี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ